ก็มีใส่วงล้ออยู่ที่หนึ่งอย่างเดียว
ไปแล้วออกไปแล้ว
ที่หนึ่งสองที่หนึ่งที่สองวันอาทิตย์ที่สามพิเชษที่สี่จันเจ้าที่ห้าตอนสองที่หก7 7และที่เจ็ดเบอร์9ขึ้นรับรางวัลนะครับบังลมมือใหม่อัพไปพบน้ำมันกันต่อ
ครับเรามาเจอกันต่อครับในรุ่นต่อไปครับในรุ่นต่อไปนี้เป็นยางเดิมโมดิฟายมือคัดหน้า
ถ้าฟินแค่ที่หนึ่งเนี่ยบวกเพิ่มให้ 5,000 เลยนะ
เอาเหรอ ใครรู้ได้รับรางวัลก็เชิญเลยนะครับเดี๋ยวคนอื่นมารับแทนจะยุ่งนะครับ รับเดี๋ยวจะยุ่งกันไปใหญ่
เราก็ต้องไปดูโฮช็อตตีดอีกแล้ว
นพพรปังมาทิพย์ครับ ตอนนี้นพพรมาดีมาที่หนึ่งเลยทีเดียว ต้องไปให้รอดนะนพพรนะ
ใช่ แล้วก็รุ่นนี้1 2 3มาลบมาตรวจนะเบิ้ลจากเอสตอง3มาดับ 2,000 1,200 และ 1,000
โอ้โหรับกันเต็มๆเลยมางานนี้นี่รับกันเพียบ ก็น่าใส่นะล้อเอตองก็ไม่เห็นเป็นไรอ่ะใครแข่งขันได้ด้วย
โอ้โหแจ๋วเลยเราไปแข่งรายการไหนถ้ามีสปอนเซอร์บังคับแจกเงินแจกทองก็เรียกซื้อเรียกหาใส่กันรอได้เลย Fin 2 Fight 6 สนามยังอยู่อีก4กันด้วย
ยามาฮ่าฟิน115ครับนำด้วยข้าวเขียวซานครับ ธนภัทรดินกลมอัมพราวุธสีโรคคมขำครับ นำด้วยข้าวเขียวซานครับ ได้ด้วยฟิน115ครับ
นี่เบสวรินทร์ไม่ฉีไงเป็นเบาหวานหรือเปล่าเราทำไมเดินพุงพุยกันอ่ะ ยังไม่ได้ตรวจ
อันดับหนึ่งมาแล้วครับอันดับหนึ่งนพพรครับเหมือนเดิม
เจ้าปีจากจังหวัดตราดที่สองเป็นพุทธิเมธแก่กล้าที่สามอีกซอยตันครับมาไหลเรียงกันไป
ที่สี่ธินวัฒน์พลอยงามครับน้องลินจา
โอ้โห เอาแล้ว
วันนี้อาจารย์มาตายที่สี่ทั้งวันเลยหรือไง
โอ้สวยสดงดงามยามาฮ่าฟิน115วันเมกเลสเกรดต่ำกว่าโนวิสและมือโนวิสเอาละเอารถเข้าไปรอ
ในเรื่องของฟิน115ตอนนี้มีอยู่3คันนะครับใครนำยามาฮ่าฟิน115มาสมัครด่วนเลยนะครับใครมีมาลงได้เลยนะครับ ในรุ่นของยามาฮ่าฟิน115 One Make Race ตอนนี้มีผู้สมัครอยู่3คันเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากจะลงก็นำยามาฮ่าฟินมาทำการแข่งขันได้เลยนะครับ
เรียบร้อยเข้าเส้นชัยไปกันแล้ว เจ้าปีครับเข้าไปทำได้สวยรถมาตัว